สวัสดีค่ะ นี่ก็แต่งตัวไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้น้องก็จะมาบอกว่าการรับประทานอาหาร ทำอาหารทานที่บ้านเนี่ยดีกว่าที่จะออกไปทานอาหารนอกบ้าน ถ้าใครที่เป็นสายดูแลสุขภาพนะคะ ก็จะรู้เลยว่าสุขภาพที่ดีนะคะ เราต้องรู้ว่าอาหารที่เรารับประทานเนี่ยมันไปบำรุงสุขภาพ ไปเสริมสร้างหรือว่ามันไปทำลายสุขภาพของเรานะคะ วันนี้น้องก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพนอกจากการออกกำลังกายออกกำลังใจแล้วนะคะ ออกกำลังกายนี้ทำไปแล้วทุกเช้านะคะ สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องดูแลเรื่องอาหารนะคะ วันนี้น้องก็จะมาเริ่ม คุยให้คิดทำให้ดู กินให้เห็นนะคะ จะได้รู้ว่าคอร์สที่นี่ทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสัปปายะก็คือปัจจัยองค์ประกอบที่ทำให้ชีวิตมีคุณภาพ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูว่าวันนี้น้องทำเมนูอะไรนะคะ material หรือว่า ingredient ภาษาอังกฤษนะคะ วัตถุดิบที่เราจะมาใช้ผลิตเนี่ยเขาเรียกว่า ingredient นะคะ ก็คือเอาวัตถุดิบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุง เครื่องเติมต่างๆ และที่สำคัญนะคะ อาหารหมูแล้วก็ผักที่เอามาบำรุงส่วนใหญ่เนี่ยผักจะฉีดสารพิษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงดีมากเลยที่เราจะต้องปลูกผักเองนะคะ หลายๆคนปลูกผักเองบ้านน้องก็คุณป้านะคะคุณแม่เนี่ยแหละก็ปลูกผักเองก็จะมีที่นะคะปลูกผักเล็กๆน้อยๆที่ทานในบ้านผักชีต้นหอมอะไรอย่างนี้ที่ใช้ทั่วไปผักคะน้าผักบุ้งจีนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ฉีดสารพิษมันเป็นออร์แกนิกแล้วเรากินเป็นประจำนะคะสุพรรณเนี่ยเขาก็กินทอดปลาทูน้ำพริกปลาทูอะไรกันอย่างนี้นะคะกินผักต้มฟักทองอย่างนี้ฟักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ปลูกเองเพื่อที่จะลดปริมาณสารพิษที่มันอยู่ในอาหารที่เราไปซื้อตลาดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาล้างมายังไงกินยังไงใช่ไหมคะเราจึงเริ่มปลูกเองก็เดี๋ยวนี้จะพาไปดูนะคะวันคลิปหน้าว่าไอ้ตัวผักที่เราปลูกเองรับประทานเองเนี่ยเป็นยังไงนะคะนอกจากข้าวปลูกเองผักปลูกเองแล้วก็การปรุงนะคะที่สำคัญก็คือเครื่องปรุงเนี่ยสำคัญมากก็คือเขาปรุงอะไรมาทำอะไรมาบ้างเราไม่รู้น้ำสะอาดไหมผงชูรสเยอะไหมโซเดียมมันจะไปสะสมในร่างกายเกลือจะทำให้ปอดแล้วก็ตับเนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวพาไปดูอาหารนะคะว่านี่ทำอะไรวันนี้ทานวันนี้อาหารของน้องก็จะเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวนะคะตีนไก่อันนี้นะคะทำเองแล้วก็ทำไข่มะตูมด้วยนะคะจะได้อร่อยนะคะเดี๋ยวก็มาให้ดูว่าเส้นหมี่เหลืองนะคะแล้วก็ตีนไก่นะคะนี่นะคะน่าทาน